เรามีสาขาครอบคลุมทั่วประเทศ พร้อมด้วยเครือข่ายของอู่ซ่อมรถ โรงพยาบาล และศูนย์บริการทั่วประเทศ ด้วยเหตุนี้เราขอขอบคุณพันธมิตรของเรา บทสรุปของ ERGO ประกันภัย โดยกลยุทธ์ดังกล่าวกำลังไปได้ด้วยดี บริษัท ERGO ประกันภัย ประเทศไทยจำกัดมหาชน ดำเนินกิจการโดยบริษัท ERGO กรุ๊ปซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ และหุ้นรายย่อย โดยพันธมิตรในประเทศไทย บริษัทเสริมความแข็งแกร่งด้วยประสบการณ์ในตลาดประกันวินาศภัยอันยาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปี ผนวกกับความเป็นเลิศของผู้เชี่ยวชาญ และแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดจาก ERGO กรุ๊ป ในเส้นทางการเติบโตด้วยจุดแข็งของ ERGO กรุ๊ป ความเชี่ยวชาญที่ครอบคลุมในแต่ละภาคส่วน ความหลากหลายของช่องทางการขาย และประสบการณ์ร่วมกับพันธมิตรในท้องถิ่น ด้วยผลิตภัณฑ์และการบริการที่หลากหลาย ประกันภัยรถยนต์เป็นธุรกิจหลักของเรา โดยสัดส่วนธุรกิจประกันรถยนต์ของเรามีมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และเน้นการขยายธุรกิจด้านประกันภัยอุบัติเหตุส่วนบุคคล และประกันภัยสุขภาพ เราต้องการทำให้คุณรู้สึกถึงความเรียบง่าย และความสะดวกสบาย ผ่านการบริการของเรา ด้วยความช่วยเหลือจาก ERGO การช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเพื่อให้บริการลูกค้าได้อย่างเต็มที่ เรามีสาขาครอบคลุมทั่วประเทศ พร้อมด้วยเครือข่ายของอู่ซ่อมรถ โรงพยาบาล และศูนย์บริการทั่วประเทศ ด้วยเหตุนี้เราขอขอบคุณพันธมิตรของเรา บทสรุปของ ERGO ประกันภัย โดยกลยุทธ์ดังกล่าวกำลังไปได้ด้วยดี
Athens. I was born and grew up in Athens. I studied in Athens law and economics, and I went to Germany for undergraduate studies in law. Worldwide, and last year had a um, top line insurance revenues of almost sixty-one billion euro and a profitability of almost five point seven billion euro.
จริงๆแบรนด์ ERGO เพิ่งมีมาในธุรกิจประกันภัยไม่กี่ปีเท่านั้นเอง และเรายังมีบริษัทแม่เป็น Munich Re ที่เป็นบริษัทประกันภัยต่อนะครับไทยแลนด์เป็นเป็นหนึ่งในตลาดที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค Southeast Asia เมื่อเทียบกับประเทศที่ที่อย่างเช่นในยุโรปเป็นต้นนะครับ